ทุกคนครับบ้านที่อยู่ด้านหลังของผมนี้ครับเป็นแบบที่ยอดฮิตที่ลูกค้าเนี่ยสนใจก่อสร้างออกแบบก่อสร้างกับเรามากที่สุดนะครับแต่ว่าภายในเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเกือบจะทั้งหมดบ้านหลังนี้เลยได้รหัสแบบที่เป็นแบบรหัสใหม่ก็คือ สอง บี อาร์ สองสองศูนย์สามหก ขนาด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำหน้ากว้างอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ลึกลงไปอยู่ที่ สิบจุดห้า พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตรราคาก่อสร้างอยู่ที่ สี่ ล้านบาท
สไตล์การตกแต่งภายนอกตัวบ้านที่เด่นๆเลยของหลังนี้นะครับ สังเกตว่ามีการตกแต่งด้วยหินทรายที่เป็นลักษณะของสีเหลืองลายนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกวัสดุปิดผิวของบริเวณตรงนี้ได้ แล้วบริเวณบันไดทางเข้าหน้าบ้านมีการออกแบบชายคามาค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยลดการเกิดฝนสาดเข้ามาได้นะครับ หรือว่าในช่วงที่มีแสงแดดจัดๆเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่ร้อนด้วยนะครับ และจะให้ดีขึ้นไปอีกบริเวณตรงนี้เนี่ยควรจะเป็นกระเบื้องแบบผิวหยาบเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุเวลาที่พื้นมันเปียกด้วย แล้วในส่วนของช่องแสงช่องเปิดเนี่ยก็ถือว่าออกแบบมาเพื่อการใช้งานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาให้มารอบบ้านเลย และอีกอย่างทำให้แสงธรรมชาติสามารถลอดผ่านเข้ามาภายในตัวบ้านได้ ยิ่งเวลาเราเปิดหน้าต่างทั้งหมดเนี่ยทำให้อากาศถ่ายเทได้ตลอดเวลา ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่อึดอัดเวลาเราอยู่อาศัยภายในตัวบ้านนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือจะเป็นบริเวณของซักล้างที่จะเชื่อมไปยังห้องครัวภายใน แล้วก็จะมีงานตกแต่งที่เป็นหินทรายบริเวณตรงนี้ด้วย ด้านหลังบ้านจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีซักล้างตรงนี้ก็ดีไซน์ให้มีชายคาเนื่องจากบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางเข้าบ้านอีกทางหนึ่งด้วยครับ ส่วนของระเบียงด้านบนในอนาคตก็อาจจะใส่เป็นราวกันตก ไม่ว่าจะเป็นพวกกระจกเทมเปอร์ ราวสแตนเลส หรือจะเป็นราวเหล็กดำก็ได้นะครับ และตรงนี้ก็ยังเหลืองานตกแต่งที่เก็บรายละเอียดอยู่นะครับในส่วนของหลังบ้าน ส่วนข้างบ้านฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีงานตกแต่งที่เป็นเหล็กดำในสไตล์ของบ้านรักด้วยนะ เพิ่มความเป็นโมเดิร์น แล้วก็จบด้วยครีบยาวสุดไปถึงตัวบ้านด้านบนเลยอีกหนึ่งจุดเด่นของบ้านหลังนี้ก็คือไม้ฝาที่เป็นสีเหลืองออกไปในทาง earth tone ด้วยครับ สำหรับบ้านหลังนี้มีเพียงเท่านี้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ใน description ด้านล่าง แล้วถ้าใครสนใจจะสร้างบ้านก็สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ